สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 5 กันยายน 2564 เนาะครับ ผมสิพามาเบิ่งลูกอ๊อดชุดที่ 9 นะครับ อันนี้เพาะมื้อวันที่ 30 สิงหาคม 2564 นะครับ พอได้ 6 มื้อแล้ว ผมก็เลยเอามาลงข้างล่างนี่แหละพี่น้อง เอาไว้ในบ่อดินเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ในบ่อดินเด้อนี่ บ่อดินข้างล่างเด้อนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่ผ้า ตอนนี้ผมมุดผ้าอยู่นะครับ มุดผ้ากระชังน้ำอยู่นะครับ นี่เห็นบ่ นี่กระชังน้ำด้วยครับ ลอยไปพุ่นนะครับ บริเวณกระชังน้ำยามคืนนะครับนี่ ประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับ ผมจะถ่ายนะครับ หรือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาอยู่จั่งใดนะครับยามคืนนะครับ สวยงามบ่พี่น้องว่า อยู่สวยสวยพี่น้อง เขาขึ้นมายามคืนเขาขึ้นมาเด้ นั่น เห็นบ่ครับ อยู่ข้างบนมันอยู่บ่อ 4 คูณ 4 คูณ 4 นะครับ ชุดนี้ผมเอาแม่พันธุ์ทั้งหมด 60 คู่ พ่อแม่พันธุ์ 60 คู่ ไข่ออกมาได้หลายเติบนะครับ ผมเลยใส่ได้สองบ่อนะครับ แยกกันออกมาได้สองบ่อนี่แหละพี่น้อง อันนี้บ่อแรกนี่พี่น้อง บ่อสองก็ส่ำกันนี่แหละ ก็เท่ากันนะครับ ผมแยกทั้งสองบ่อไว้ว่าพี่น้องว่า เอาลงมามื้อแรกเลยนี่ ลงมาวางแลงนั่น บ่แม่นวางแลงดอก บางตอนเช้าได้ไหม ตอนเช้าประมาณจักโมง 9 โมง 10 โมงนี่พี่น้อง หลังจากออกเวรมาผมมาเอาลงนะครับ กับด็อกเตอร์ ผมถ่ายคลิปตอนเอาลงมาอยู่บน ลบก่อน ผิดพลาดทางเทคนิค กำลังเอาลงในดูยูทูบอยู่ <coughs> ผมได้ผิดพลาด ผมลบลืมเลย ลบก่อนว่าย่านมันเต็มเมมโมรีก่อน ย่านมันถ่ายก็หลุดชุดรุ่นเลยผมลบ มันเลยบ่ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวรอบรุ่นผมสิเอามาให้เบิ่งนะพี่น้อง มันกัดกันนี่ กินกันก็มีพี่น้อง ตัวตายคือกินเลย เอาลงมา เอาลงมานี่ เอาลงมาตัวน้อยๆ ปลอดภัยผมว่า ปลอดภัยกว่าตัวใหญ่ เพราะว่าตอนอายุ 5 6 ถึง 10 มื้อนี่ มันมักสิตายนะครับ อยู่ข้างบน อันนี้เอาลงมาแล้วข้างนอก ข้างล่างเนี่ยบ่ตายเลยนี่นะครับ ปลอดภัยเลย ปลอดภัย 100% เลยพี่น้องผมว่า นี่ แต่ว่าก็คือว่านะว่าเลี้ยงลูกอ๊อดมันบ่แน่นอน ที่ว่าปลอดภัย 100% ก็บ่แม่น บางทีอาจสิเดสโมเลก็ได้นะครับ มันเป็นแนวที่คาดการณ์บ่ได้นะครับ ว่าสิมีหยังเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคาดการณ์ก็คือปลอดภัย 100% ตอนนี้ มันสิบ่มีการกินกันปานใดนะครับ เพราะว่าอยู่ในดิน อยู่ในบ่อดินนี่มัน น้ำมันถ่ายเทได้สะดวก มันสิบ่น้ำเสียนะครับ เลยสิบ่อัตราการรอดเลยสิสูงนะครับ ถ้าบ่รอดก็คือน้ำเสียเบิดบ่อเลยนะครับ มันสิตายเบิดบ่อเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ยากสิเสีย เพราะผมก็ดูแลน้ำไว้อยู่คือกันนะครับ บ่ให้มันเสียง่ายๆนะครับ เห็นแต่สิถืกสารเคมีถืกอิหยังมา ถืกก็บ่หลายนะครับ บ่มีคนมาฉีดใส่นะครับ มีแต่ฝนตกมาไหลมาตามธรรมชาตินะครับ นี่กินกันพี่น้อง นี่คู่กันเลย สองตัวแย่งอาหารกันกิน เห็นบ่ นั่นแย่งตัวตายกันกินนะครับ นั่น ตายตัวนึงก็แย่งกันกินเด้อบัดนี้ เขากินเป็น ผมเอาอาหารบนให้กินเลย ตอนมื้อเช้าผมเอาอาหารล่างอยู่ ปั้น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 อยู่ตอนเช้า หลังจากเอาลงมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง อาหารปั้นปั้นปั้นเขากินนะครับ ตอนเย็นผมให้กินสองเทื่อแล้ว ก่อนค่ำกับตอน 3 ทุ่ม ประมาณ 3 ทุ่มให้กินอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนค่ำก็ให้กินหน่อยๆ ตอน 3 ทุ่มให้กินหลายเติบนะครับ ผมลงมาเบิ่งแล้วปรากฏว่าเขากินดี กินบ่พอผมเลยให้เขาอีกนะครับ อันนี้ 4 ทุ่มเศษๆ ผมมาเบิ่งอีก เขาว่าบ่ให้กินแล้ว เซากินแล้ว หลายแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมีปัญหา กินหลายโพดนะครับ สวยงามนะพี่น้องผมว่า แต่เบิ่งสิได้ลูกกบหลายปานใดชุดนี้ ผมว่าสิได้เป็น 20,000 พุ้นผมว่า เพราะเราเฝ้าลงมาก่อน มันบ่ทันกินกันหมด บ่ทันตายหลายนะครับ ปกติเขาสิตายหลาย ถึงน้ำสิบ่เน่ามันก็กินกันกัดกันนะครับ อยู่ในบ่อดิน ว่าอยู่ในบ่อซีเมนต์ อัตราการตายสูงนะครับ กินกันกัดกันแบบนี้แหละนี่ นี่บ่อซีเมนต์นะครับ ก็อีนี่ ถึงเขาสิถี่ก็จริง แต่ว่าน้ำมันเปลี่ยนแบบอากาศ น้ำมันไหลเข้าไหลออกหมดคืนหมดวันนะครับน้อง ไหลเข้าในนี่ น้ำมันเสมอนะครับ มันบ่เน่า มันบ่เสียง่าย มันบ่เน่า มันบ่เสีย น้ำมันเสมอกันหมดบ่อนะครับ มันถ่ายเทดีนะครับ มันก็ให้ลูกอ๊อดโตไวนะพี่น้อง แต่เบิ่งว่าสิโตไวขนาดใดครับ สิโตใหญ่ส่ำใดนะครับ มื้อนี้มื้อที่ 6 แล้ว อีก 10 มื้อเป็นโตใหญ่ ออกขาเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ อีก 10 มื้อได้ผลเลย ส่วนชุดต่อไปก็สิเพาะ ชุดที่ 10 ก็สิเพาะไว้ไว้เนี่ย บ่สิมื้ออื่นบ่เพาะดอก เบิ่งสภาพอากาศแล้วบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ย้านฝนตกริน ห้ามเขา มันอาจสิบ่รอดคือชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สุดยอดเลยนี่ ทนทานแข็งแกร่งนะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละพอเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ